แหมไฟจะรีห้อง ไฟจะรีห้องได้
หน่อยลงกันหน่อยลงกันหน่อยอย่าไปไกลเกินลงกันหน่อย
หน่อยพี่ลั่นหน่อยพี่
มาลงกันหน่อยสี่แยกโดนัทสี่แยกโดนัทนี่ ลงกันหน่อย
สักคนเลยเนี่ย
พีมาเนี่ยอีพีมาเนี่ยขับมาดิ
ต่อเข้าไปดิเอาไงอ่ะเอาไง EMP เนี่ย
ลงเลยพี่ลงเลยด่วนเลย
ได้ช่วยกูดิไอ้เหี้ยใครก็ได้ช่วยกูดิไอ้นี่มันมาเป็นล้านเลยว่ะ เอางี้ดีกว่าเพื่อน ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ เดี๋ยวกูให้เงินเดี๋ยวกูให้เงิน สังมุงสังสรังบังราง นี่ไงเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า เออเอา
อย่างงี้เอาไปไอ้
พี่ผมลงมา
เอ้ยหวยปืนอี หวยพี่ต๊อบพี่ต๊อบพี่ต๊อบไม่แม่น
ผมจะยื่นมือหาใครวะ
ป่วยเลยเนี่ย
เพื่อนหน่อยสีดำ สีดำช่วยเพื่อนหน่อย
เอางี้ขอคุกกี้รันหน่อย
โอ้ยปืนยิงกูดิปืน
เออกูโดนสวนเอ้า
เอางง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 งเอ็นงง
สีขาวเอาไงสีขาวเอาไงอย่างเงียบสีขาวเอาไง
จุบต่อเลยพี่
เอางี้เอางี้ดีกว่า ฟัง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 
เตรียมเกิดเลยเพื่อน
ฟังฟังเอางี้ดีกว่า
ชุบชุบกูหน่อยสูสุกูบักเพื่อน
เอ้าเฮีย
เออกูอยู่สีขาวสุกูบักชุบดิ
เชื่อไม่เชื่อ
งี้งี้กูอยู่สีขาว
ไอเอ็นเอ้ยเอ็นใช่ไหมเอ็น
พี่เอสพี่
ตีหลังอานตีหลังอานตอนนี้
เอางี้เอางี้เอางี้
เอางี้
สวย เอางี้เอางี้เอางี้
สวยล้น
พี่ไปท้ามัน
ไปยังไงครับเนี่ย ขึ้นไปยังไงครับเนี่ย
ที่เต็มแล้วพี่ที่เต็มแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่ของพวกขอตีหัวหน่อย
จริงไอ้สัตว์พระเอกตัวจริง
ไอ้โรนเพื่อนเลิฟ
พระเอกกูมาแล้วไอ้เหี้ยพระเอกกูพระเอกตัวจริง
เอ้า เอกตายแล้ว
เอ้าข่วยพระเอกกูตาย เฮ้ยหัวส้มพี่
แม่งเลย
พี่
ชุบกูเบลลิงโกเลยไอ้เหี้ย
ลีลีลีมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเพื่อนกูมาเว้ยเพื่อนกูมาแล้วเว้ยมึงโดนแน่
โกเลย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
สวยพี่สวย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  พี่ทำอะไรก็ได้นะแต่พี่อย่าทำเพื่อโถ
เสียงดังไหมสีดำตายหมดเลยพ่อมึงอ่ะ
เพื่อนขอโทษเพื่อน ขอโทษพี่ขอโทษ ที่ลำชุบเนี่ย
เว้ย
อย่าน้องน้องไม่เอาน้องน้องไม่เอาน้อง
จุบโกจุบโกจุบโกดูแลจำพ่อของมาจุบดิ นี่ไง
เพื่อนมึงบอกให้ชุบเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้
เพื่อนมึงบอกให้ชุบเนี่ย ไป
มึงต้องเอางี้ เอาไงดีเนี่ย
เอางี้ดีกว่า
ดูสมชายดูสมชายกู
ฮัลโหลไอ้เหี้ยรถมึงมา
นี่ไง รถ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 จุมันรถรถรถกูเชื่อมึงรถเชื่อในฝีมือมึงรถ
มึงเชื่อผิดคนแล้วเนาะ
รถรถเชื่อมึงรถรถพวกรถนี่ตึงทุกคนรถกูเชื่อมึงรถไอ้เหี้ย
พี่มาเอาเพื่อนมาเพื่อน
รถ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 
แม่จ๋า
รถเอามันรถรถเอามันกูเชื่อมึงกูจัดให้กูจัดให้เพื่อน
ตาย
ไอ้เหี้ยรถตายไอ้เหี้ยรถตายไอ้เหี้ยรถตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถ
ไอ้เหี้ยรถไอ้เหี้ยรถไอ้เหี้ยรถกาไอ้เหี้ยรถกาไอ้เหี้ยรถกา